เรารวมตัวกันอยู่
มารวมใจกันไว้
พร้อมก้าวเดินต่อไป
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่
ระบบสหกรณ์เป็นกลไกสำคัญทางเศรษฐกิจของชุมชน และความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชุมชน รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อระบบสหกรณ์เนื่องจากสหกรณ์เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล
นั่นเองนะคะก็ขอให้ทุกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเนี่ย
ทั้งในส่วนที่เกี่ยว
ได้นำแผนพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติฉบับนี้ไปปรับใช้ตามบริบทของแต่ละสหกรณ์และถ้ามีปัญหาสามารถปรึกษาทางส่วนราชการที่ให้การแนะนำส่งเสริมกับท่านได้ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครปฐมสำนักงานตรวจบัญชีและส่วนราชการอื่นๆที่สามารถให้การส่งเสริมและสนับสนุนท่าน้ได้
เรา พรุ่งนี ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา